มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมมื้อนี้เบิ่งกันสดๆกับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ปรัชวีแสงชาติค่ะ และเฮาสองคนกับมาประจำการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์5:30ฮอด6 โมงแลงก่อนเคารพธงชาติ
ครับมื้อนี้มีหลากหลายเรื่องเล่าครับ
จันทร์ถึงศุกร์ ค่ะ
ดีๆแน่นอนพี่น้อง <laughs> อย่า ไปใส่เด้อครับเบิ่งจนจบรายการแต่ว่ามื้อนี้
พลาด ค่ะ
อ้ายมี สั้นๆนะครับแสดงความยินดีกับหมอแพทย์
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
เมื่อวานหมอแพทย์ไป รับ รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นแม่นบ่
แมนค่ะ
เป็น
ไปเมื่อวานเลย
โรงเรียนสาธิต แห่งมหาวิทยาลัย
มหาสารคามค่ะ
มหาสารคามนะครับเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับขอแสดงความยินดีนำเด้อหมอแพทย์เด้อ
อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะ
อ๋อจบมาจากปีแล้วนี่
อุ้ย จบปีไหน <laughs> เอาเป็นว่ารหัสนักเรียน
<laughs>
C5
อ๋อ
รหัส C5 ม.1
กันหลายแล้วละโดนแล้วละแสดงความยินดีนำครับ
โดนว่านับมาไหวเลยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
นะครับ ครับมื้อนี้ เรามีสีสันเพราะว่าเพิ่งจบเทศกาลตรุษจีนมาเนาะ
ค่ะ
มีสีสันตรุษจีนมันบ่ครับหลายหม่อง
หมอแพทย์มีสิพาไปเบิงสองหม่อง
ครับ ครับ
มันน่ารักมากๆอันแรกก็คือเชิดสิงโตจิ๋ว เด็กน้อยนี่นะคะอยู่พิษณุโลกเดี๋ยวเขาไปเบิงกันค่ะ
ครับ ครับแล้วก็มีงานหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนึงนี่น่าสนใจเพราะว่าเป็นผ้าป่านี่พันป่าปลาพันธุ์พืชพันธุ์ผัก
ค่ะ โอ้
แล้วกับมีสัตว์เลี้ยงน้ำเขาบ่เคยเห็นลักษณะแบบนี้หมอแพทย์
หมอมนึกว่าผ้าป่ามันเบิดไปแล้ว
พี่น้องเบิ่งเด้อครับว่าเอ๊ะเขาคือริเริ่มกันแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดผ้าป่าบ่แม่นเอาผ้าป่าเอาเงินไปถวายบ่แม่นเป็นผ้าป่าพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ครับอยู่น้ำพองขอนแก่นครับ
พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ หนาเบิงหนาเบิง ค่ะ
แล้วก็พี่น้องครับ เลี้ยงชันโรง ผมเคยมาแนะนำเทื่อหนึ่งแล้วอยู่หน้า 3D ตอนนี้เป็นศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงชันโรงการผลิตชันโรงที่ได้มาตรฐานของภาคอีสานเลยนะครับ
แม่นค่ะจำได้ ค่ะ โอ้
หน้า 3D อยู่ขอนแก่น
เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วแม่นบอกค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นมีอบรมเชิงปฏิบัติการ
ค่ะ
การผลิตน้ำผึ้งชันโรงให้ได้มาตรฐานเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าชันโรงเนี่ยมันควรเลี้ยงบ่เลี้ยงแล้วเอาไปเฮ็ดอย่างใดเนี่ยได้หลายหลากหลายอย่างครับหมอแพทย์ครับ
ค่ะ ค่ะ และช่วงสุดท้ายแม่นบ่ค่ะหมอแพทย์กสิพามาดูแลตัวเองอีกในช่วงฝุ่นมันสิมาละดอกไป
ครับ ครับ
มีเลือดกำเดาไหลดูแลแบบใดค่ะ
ครับ ไปช่วงแรกเรื่องงานตรุษจีน
ช่วงแรกก่อนเรื่องตรุษจีนหมอแพทย์มีงานน่ารักน่ารักเชิดสิงโตจิ๋วค่ะอยู่จังหวัดพิษณุโลกจิ๋วก็คือนักเรียนจิ๋ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ที่โรงเรียนประชาราษฎร์ถนนบรมไตรโลกนาถค่ะอำเภอเมืองพิษณุโลก คู่กับนักเรียนสั้นอนุบาล1 ถึง 3 ท่อนด้วยค่ะ
ครับ
ร่วมกิจกรรมวันตรุษจีน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นตาฮักเป็นตาฮักค่ะ
ครับ
โดยวันนี้เด็กน้อยนะคะต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีแดงด้วยค่ะ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน มีนักเรียนสั้นอนุบาล3เพิ่นได้ร่วมกันเชิดสิงโตจำนวน4โตเห็นว่าค่ะน้อยๆน้อยๆนั่นเป็นตาฮักคักถวายแก่พระพุทธและก็องค์เทพเจ้า เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะซอยปกป้องคุ้มครองคุ้มภัยนะคะ ในงานนี้เด้อค่ะบ่แม่นแต่เชิดอย่างเดียว น้องๆก็ได้อั่งเปาจากผู้อำนวยการโรงเรียน และก็คณะกรรมการฝ่ายศึกษาค่ะ
ครับ
นักเรียนก็ม่วนกันไปได้อั่งเปากันไปทุกคนเฮ็ดบุญตามประเพณีกันนำค่ะ
ครับ
น่ารักบ่
ครับสุดยอดเลยครับน้องๆครับ <laughs> ครับ
นี่ เห็นบ่ แล้วก็อีกหมองหนึงหมอแพทย์มีอีกพร้อม ความน่ารักอยู่อุบลบัดนี้ค่ะ
ครับ
ในอุบลราชธานีเนี่ยมีประเพณีกลิ้งส้ม
ฮะ
กลิ้งส้ม
โอ้บ่เคยได้ยิน
หมอแพทย์ก็บ่เคยได้ยินขนาดอยู่ไกลๆบ้าน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะว่าเป็นจังไดค่ะ
<laughs>
กลิ้งส้มเนาะ สีสันอีกหมองหนึงค่ะอยู่อุบลราชธานีนี่มีพิธีกลิ้งส้มเพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงตรุษจีนอยู่ห่างยงสงวนได้ค่ะเห็นบ่
อืม
จังหวัดอุบลราชธานีอยู่อำเภอวารินชำราบ
ครับ
เพิ่นจัดประเพณีกลิ้งส้มเห็นบ่คะไอ้
อืม
เข้าห่างเข้าห่างในช่วงเทศกาลวันตรุษจีนที่ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นใหม่ของปีของชาวจีนเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
โอ้
เนื่องจากว่าส้มเนี่ยเขาก็เชื่ออยู่แล้วว่าเป็นผลไม้มงคล
ครับ
นำโชคนำไส้เข้าบ้าน แล้วก็เสริมดวง มั่งคั่งมั่งมีเฮงเฮงรวยรวยปะนะมันกับมงคลนั่นละ
ครับ
ค้าขายก็ดีพร้อมเพิ่นก็เลยทำพิธีกลิ้งส้ม เพิ่นให้พนักงานและลูกค้าพร้อมเนี่ยค่ะรวมเป็นพันกว่าคนเลยค่ะร่วมกันเอาส้มสายน้ำเพิงในพิธีนี่เพิ่นกลิ้งส้มเข้าไปในห้าง ซึ่งเป็นพิธีนี่เพิ่นเฮ็ดมาตั้ง30 ปีเฮาคือบ่ฮู้เนาะ
ครับ
แล้วก็เพิ่นมอบโชคมอบลาภให้ซองแดงพร้อมค่ะ
ครับ
แจกอั่งเปาทั้งพนักงานทั้งลูกค้าที่มาซื้อสินค้าในมื้อนั้นพร้อมค่ะ
ครับ
และการที่สำคัญต้องได้สมที่กลิ้งกลับบ้านเพราะเป็นสมมงคลเห็นบ่ค่ะ
อืม ครับ
น่ารักบ่ นะเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะ
จบบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนไป
ค่ะ
อ้ายสิพาไปเบิงไปงานผาป่าหมอแพทย์โอ้ผาป่านี่บ่ธรรมดาครับเป็นผาป่าที่เฮ็ดขึ้นมาเรียกว่าผาป่าพันธุ์ผักและก็สัตว์เลี้ยงนะฮะ
ค่ะ ก็บ่เคยเห็นคือกัน
ให้ไทบ้านมาร่วมทอดผาป่า
ค่ะ
แต่ว่าบ่แม่นเอาเงินไปถวายพระหรือยังแบบนั้นนะครับเป็นผาป่านำพันธุ์ผักสวนครัว
ค่ะ
หมูเห็ดเป็ดไก่ปลา
อ๋อ
นะฮะเอามาร่วมกัน
แนวกินเลยอ่ะ
สร้างศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
นะครับอยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นไปเบิ่งครับงานดีๆแบบนี้ครับ อยู่นี่คือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองอ้อน้อยตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองครับ เห็ดผาปลาพืชผักสวนครัวมีคาตะไคร้ใบมะกรูดและกสัตว์เลี้ยงต่างๆน้ำครับ อีหยังก็ตามที่ผู้นำชุมชนหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการมีแล้วอยู่บ้านก็หิวมา
ค่ะ ค่ะ
ถือมา
ค่ะ
อยู่ศูนย์เรียนรู้หมองนี้ครับ อันนี้มาร่วมกิจกรรมในโครงการที่ชื่อว่ามหกรรมโฮมสัตว์ปลูกผักโฮมฮักคนน้ำพองนะครับ
อ๋อ
จัดขึ้นการระดมเป็นการระดมพันธุ์พืชผักนะครับพันธุ์สัตว์เลี้ยงจากทุกภาคส่วน
ค่ะ
ในพื้นที่และต่างพื้นที่มาร่วมกันสนับสนุนการดำเนินงาน
ค่ะ
ของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองอ้อน้อย
ค่ะ
ให้ผู้ป่วยยาเสพติด เป็นศูนย์พักคอย
ค่ะ
นะครับมีแหล่งอาหารและกับพัฒนาทักษะอาชีพก่อนสี่ขึ้นไปสู่สังคมครับหมอแพทย์ครับ
ค่ะดี
คนที่เขามาบำบัดส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานของเกษตรกรนี่แหละอย่างที่เราหูนะครับว่ายาเสพติดมันระบาดไปหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกระจัดให้มีรูปแบบของการใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรอีหลีเลย
อ๋อค่ะ
แท้ๆมีการปลูกผักมีการใส่ปุ๋ยรดน้ำเลี้ยงสัตว์ต่างๆเพื่ออีหยังเพื่อเรียนรู้แล้วก็ออกไปปฏิบัติได้จริง
ค่ะ
นะครับเป็นการลดค่าใช้จ่าย เรื่องอาหารแต่ละมื้อนั่นนะครับของผู้ที่เขามารับการบำบัดฟื้นฟู ถ้าเหลือก็เอาไปขาย
ค่ะ
นะครับเป็นต้นทุนในการซื้อวัตถุดิบอื่นๆ ผู้ที่อยากร่วมบริจาควัตถุดิบก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับอยู่ที่ว่าการ
ค่ะ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
อา น่าสนใจ
พี่น้องเบิงแล้วอย่าเบิงผ่านเด้อครับลองคิดเบิงเอาไปต่อยอดเอาไปเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ
ในชุมชนหรือในกิจกรรมของพี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ดเพื่อ ให้ศูนย์พักคอยแต่ว่าถ้า
อา
อยู่พื้นที่พี่น้องมีกิจกรรมอย่างอื่น
ค่ะ
กลับ
ประยุกต์
ไปสร้างประยุกต์ไป
แม่นๆ
เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นเอาไล่ได้หรือว่าเอาผลผลิตที่ได้ไปสร้างอย่างอื่นครับ
อา
กิจกรรมแบบนี้ตุ้มโฮมเท่านั้นครับเอามาฝากพี่น้องนะครับให้เป็นประโยชน์
ดีมาก ค่ะ อา
เฮาพักกันช่วงนี้เนาะครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยกับมีเรียกว่าลู่ทางอาชีพอีกแบบหนึ่งแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ
อ้ายเองอยู่หน้า 3D ก็เพิ่งสิเริ่มเฮ็ดเริ่มเลี้ยงชันโรงชันโรงก็คือเพิงน้อยๆนั่นแหละครับ
ค่ะ
อยู่กับดินห้างมันน่ะนะบ่มีเหล็กใน
ค่ะ
บ่ตอดคน
บ่ตอดคนนะ
ผลผลิตที่ได้ราคาดีกว่าผึ้งหลวงเดี๋ยวกลับมาครับช่วงหน้าครับ
ว่า ก่อนที่ปิดเบรกหมอแพทย์
ครับ
มีคำมีคลิป
อ้าว
อีสานตั่ว
เป็นอย่างครับ
คำว่าบ่อึดอ้ายรู้จักบ่
บ่อึดบ่อยาก
บ่อึดเดี๋ยวไปเบิ่งความหมายกันว่ามันเป็นจั่งใด
<laughs> ครับ
ภาษาอีสานมื้อนี้ขอเสนอคำว่า บ่อึด บ่อึด อึดไม่ได้แปลว่าอดทนนะ ไม่ได้แปลว่าอึดแบบภาษากลางนะ อึดในที่นี้แปลว่า มันหายาก มันอดอยาก มัน นั่นมันดับแนวนะ มันหายาก มัน rare item ฉะนั้นคำว่าบ่อึด จึงไม่ได้หมายถึงว่า ไม่อึดไม่ทน แต่คำว่าบ่อึดนั่นหมายถึงว่า มีเยอะมาก มองไปไหนก็เจอ เยอะแยะมากมาย พูดนะ บ่อึดบ่อยาก หลายแห่ง
เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ
ครับ
ไปหน้า 3D
ครับช่วงนี้
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหน้า 3D มีกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นงานใหญ่ของหน้า 3D เพราะว่าเป็นการเลี้ยงผึ้งชันโรง
ค่ะ อา
ผึ้งชันโรงก็คือผึ้งตัวเล็กๆภาษาอีสานเรียกขีสูตร
ค่ะ ขี้สูตร
ตัวขีสูตรนะครับ
ค่ะ
มีงานเสวนานี่แหละครับเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการมีผู้เชี่ยวชาญทั้งนักวิชาการวิทยากรผู้ที่เพิ่นเลี้ยงมาแล้ว
อา ค่ะ
และก็นักวิจัยนะครับ จากหลายหน่วยงานอ้ายก็ไปถ่ายทอดประสบการณ์เพราะอ้ายเริ่มเลี้ยงมาแล้วปี2ปีแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่เพิ่นก็พยายามบอกครับนักผู้เชี่ยวชาญว่าเลี้ยงแบบไหนจึงได้นำเผิงคุณภาพที่ดี
ค่ะ โอ้
มีข้อควรระวังอีหยังแน่เช่นพวก
ค่ะ
สารเคมีหรืออย่างใหญ่มาปะปนนะครับและก็ให้มี
ค่ะ ค่ะ
ดอกไม้มีเกสรอย่างเพียงพอ
ค่ะ อืม
เขาก็สิบินมาอยู่ในหน้าเฮ้าแล้วก็ได้เลี้ยงได้ครับเอาละครับ
ค่ะ
มีหลายอย่างครับที่ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับน้ำผึ้งชันโรง
ค่ะ
ที่เอาไปเฮ็ดต่อยอด
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าเพิ่มได้มาโชว์อยู่ในหน้า 3D หลายอย่างครับไปเบิ้งผมพาไปเบิ้งครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้อยู่หน้า 3D มีงานใหญ่งานอบรมการเลี้ยงชันโรงผมสิพามาเบิ้งครับชันโรงที่เว้ากันเนี่ยได้ผลผลิตแล้วมันสิเฮ็ดหยังใดเนี่ยนี่แหละครับการเลี้ยงชันโรงในกองไม้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันมีส่วนประกอบของรังชันโรงน้ำเผิงชันโรงส่วนเป็นเกสรเป็นอาหารครับแบบนี้มีอย่างไหมนี่เขาเรียกกีสูตรเป็นอย่างๆนี่ครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก propolis นะครับเนื้อเบิงครับมันเอามาเฮ็ดประโยชน์อย่างใดเนี่ยอย่างหน่อยก็ได้เนี่ย propolis เนี่ยพี่น้องอาจจะเคยได้ยินนะครับเนี่ยเห็นว่าลูกอม propolis นั่นแหละเอามาจากอันนี้แหละครับสบู่น้ำเผิงชันโรงลิฟมันนะครับลิฟเนี่ยก็มาจาก ชันโรงได้ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไปซื้อน้ำเพิงบ่ว่าที่เป็นน้ำเพิงหลวงหรือน้ำเพิงชันโรงมันเป็นน้ำเพิงปลอมบ่ คุณภาพเป็นยังไงนี่แหละครับสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือสทน.เพิ่นกับมามีวิธีการ วิเคราะห์ มาทางนี้ครับบานี้สิมาลองชิม อันนี้เนี่ยมีน้ำผึ้งหลากหลายสายพันธุ์น้ำผึ้งหลวงน้ำผึ้งธรรมดาห้างใหญ่ๆเนี่ยครับน้ำผึ้งที่เราหูจักกันทั่วไป แล้วก็น้ำผึ้งจากชันโรงหรือว่าน้ำผึ้งขี้สูตรจากข้างของอีสานบ้านเฮาเนี่ยอันนี้เป็นน้ำผึ้งหลวงธรรมดา อันนี้เฮาก็รสคุ้นชินรสชาติอยู่เพราะว่าเฮากินน้ำผึ้งอยู่ทั่วไป ความหอมความหวานกันระดับหนึ่ง นี่ชันโรงครับ มันจะเริ่มมีรส เบาหวานทอนั่นแล้ว เริ่มมีเปรี้ยวๆเข้ามาผสมนิดนึงนะ พันหน้า3D ก็เรียกอันนี้ครับ นี่ บ่แม่นเข่าคางท่านละลุงเจ้าของครับ เดี๋ยวเสียคนอื่นมาหลายคนมาชิมกะฮู้ว่าอันนี้แซ่บอร่อยก็มู มีความเป็นน้ำผึ้งสูงและได้รสชาติ หอม ความหวานกับบ่หวานปานอันนี้นะครับ นี่คือคุณลักษณะพิเศษของน้ำผึ้งชันโรงเอาไปหลอกกันบ่ได้เด้ครับ ผมพาไปเบิงผลิตภัณฑ์ จากชันโรงหลากหลายชนิดแต่ว่าช่วงนี้จะให้ลุงป่อง สาธิตว่าถ้าเฮามีชันโรงมาอยู่ในกล่องที่เฮาเลี้ยงไว้หนึ่งกล่อง ได้ระดับที่พ่อขยายแล้วเฮ็ดจังไดครับ ไปเบิงลุงป่องเฮ็ดผ้าเฮ็ดครับ
ครับครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ลุงป่องอาจจะครับลุงป่อง
ครับก็
ช่วยทำให้ดูเลยครับ
ครับก่อนที่นี่ก่อนที่เราจะตัดหรือจะย้ายไข่อะครับเราก็ต้องเอา
ครับ
ฟีโรโมนของเขาก่อนครับเอามา
ฟีโรโมนก็คืออยู่ในเหนียวๆนี่เนาะ
ครับ
ครับ
กลิ่นของมันนะครับ
กลิ่นของมัน
ครับเราก็มาใบ้ตรงปากรู
ครับ
นี่ครับ เราก็มาแตะตรงปากรูเนี่ยครับ
ครับ
ซีโรเมนในการยึดไข่ของเขาเราต้องเอาให้หมดครับ
ครับอ๋อ
เราต้องเอาให้หมด แล้วเราก็เอาเก็บไว้ในกล่องเลยครับเอาในกล่องเลยครับนี่อันนี้ไม่มีไข่เราไม่เป็นไรใบตรงไหนก็ได้ครับ
นี่ ทั้งหมดเนี่ยในกล่องเลย ครับ ครับ ติดไว้
ครับติดไว้ครับ
เพื่อให้มันมีกลิ่น
ให้มันมีกลิ่นแล้วก็ให้มันเอาชันตัวนี้เป็นการซ่อมแซมรังเบื้องต้น
ครับ พี่น้องสิเห็นนะครับว่าข้างในนี่ห้างกล้องนี่จะเป็นสีดำๆเนี่ยเพราะว่าเอาเมื่อกี้เอาแก๊สล่มเพื่อฆ่าเชื้อแล้วครับ
ครับ
มันจะเป็นห้อยของ
ครับ
แก๊สมันล่มไปแล้วทำไมมันไม่ตอมลุงป่องเลยล่ะ
แอลกอฮอล์
อ๋อแอลกอฮอล์ฉีดไว้
ผม
อ๋อ
จะใช้แอลกอฮอล์
ถึงว่า
นี่
พอผู้ช่วยนี่ต้องใส่ชุดแบบนี้นะ
ครับ
คือ ไอ้กีสูตรนี่ครับหรือว่าชันโรคนี่มันบ่กัดครับมันพยายามกัดเฮาแต่ว่ามันบ่มีเหล็กใน
ครับ ครับ
มันสิบ่ต่อยเฮาคือว่าผึ้งหลวง
นี่ครับ
นี่ไข่
ครับ
ทางนี้ไข่
ครับ
ทางนี้เป็นน้ำเพิงนี่ครับมองนี้เป็นน้ำเพิง
ครับ
มองนี้เป็นเกสรที่มันมาสะสมไว้เป็นอาหารของมันเอง
ครับ ครับ
นี่แหละครับวันนี้พร้อมอ่ะ
พร
ลูกปอ้
อมแยกเนาะเราก็เอาทำความสะอาดมีดก่อนโดยฉีดแอลกอฮอล์นะมีดตัดไปกามข้างกล่องเลยครับ
งทำเลยเดี๋ยวพร้อมแยกเลย มีทั้งหมด ครับ ครับ
นี่เฉือน
เฉือนออกไปเลย
ลงไปเลย มันก็จะหลุดนะอันนี้ไม่ตัวนี้เป็นไข่อ่อนนะครับ
หลุด
เราก็ต้อง ประคองมาหน่อยครับนี่ครับแล้วก็ไปไว้ด้านหลังครับไว้ด้านหลังกล่องเขาอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นครับเขาอยู่ตะแคงตะแคงเนาะ
ครับ ครับคล้ายๆเดิมมากที่สุด
ครับ ครับ อันนี้มีไข่นางพญาอยู่ฟองหนึ่งนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ
โอ้ไข่ใหญ่ๆครับพี่น้อง
ครับ
ไข่ใหญ่นี่คือไข่นางพญาครับ
ครับจะต้องมีทุกกล่องที่เราแยกขยายครับครับ
ทุกกล่อง ครับ เอาไข่นางพญามาไว้
ผมก็พูดไป
ไม่ใหญ่มาไว้ห้างไม้ครับ
ครับ ครับ แล้วเราก็เอาไข่แก่ที่มันอยู่ข้างๆเนี่ยเอาไปด้วยครับ
เอาไปด้วย
ไปด้วยครับ แล้วพร้อมค่อยๆค่อยๆตัดมันเสียหายบ้างไม่เป็นไรนะครับ
ครับนางพญาตัวเก่าก็จะอยู่รังเก่าแต่ไข่ตัวนี้จะเป็นนางพญาใหม่อยู่ในรังใหม่
ครับ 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 เราก็จะเอาไปทั้งชุดเลยครับ
ทั้งชุดเลยโอ้
มันก็ไปวางไว้เหมือนคล้ายๆเหมือนเดิมนะไข่นางพญาอยู่นู่น
ครับ
เดี๋ยวเวลาเราได้เสร็จแล้วเราต้องเขียนว่ารังนี้มีไข่นางพญาพร้อมฟัก ถ้าเราตัดออกมาแล้ว เราก็เอาเกสรกล่องนี้ครับ ไปใส่ก็ได้
ใส่ได้คือเกสรเอารังไหนก็ได้
ได้ครับ
อ๋อนี่คือรังเกสรที่ตัดมาแล้วนะพี่น้อง
ครับ ครับเราก็เอาตรงนี้ครับ
เกสรนี่เขาเรียกว่า propolis นั่นแหละครับ propolis
ครับ เราก็มาไว้ด้านหน้าครับ
ด้านหน้า
ด้านหน้า
อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
พร้อมที่จะปิดเลย
ปิดเลยครับตัวนี้เบื้องต้นเอารังแม่พันธุ์เพิ่มจาก1เป็น2ก่อนครับ
ครับ
เราก็เอาชันมาเพื่อ
เอาชันดูตรงนี้เพื่อให้เอาไอ้พลาสติกมันติด
ครับ ติดครับ แล้วก็เป็นการป้องกันมดด้วยครับ คืนนี้ครับนี่
ครับ ติดพลาสติก
ครับ ครับ ให้เหลือประมาณอันนี้ให้พอดีพอดีครับ เราต้องเอียงให้มันเรียบร้อยครับ นี่ประมาณนิ้วหนึ่งเนาะจ้ะ ฝาปิด
ฝาปิดก็เป็นอันเรียบร้อย
ครับ ฝาปิดเสร็จ เอาไปแทนที่รังแม่พันธุ์เดิมครับ
ไอตัวนี่ที่แยกแล้วเนี่ยต้องเอาไปว่างอยู่หม่องเก่ามันนะครับ
ครับ
ห้างเก่าที่เคยเฮาแยกว่าอยู่ใส่เอานี่ไปว่างหม่องเก่า เพราะว่าโตมันที่บินเขามากับห้างใหม่มันคิดว่าเป็นห้างเก่ามันก็จะมาอยู่นี่แต่ว่าโตห้างเก่าที่ไปว่างใส่ก็ได้
ครับ ครับ
ควรที่ห่างจากของเก่าประมาณกี่
30 เมตร
30 เมตรอย่างน้อยเพราะว่ามันจะได้ไม่บินกลับมาที่เก่า
ครับ ครับ
แล้วตัวรังเก่ามันได้กลิ่นอยู่นั้นมันก็จะบินของมันไปเอง
ครับ
นี่คือหลักการครับ
ครับ นะครับ
เดี๋ยวไว้ที่เดิม
ครับอันนี้ก็มาใส่พลาสติกใหม่ครับ
นี่ครับบางว่าที่หู้เรื่องแล้วครับพี่น้องครับ ถ้า เบิ่งแล้วอยากจะหู้ของจริง
ค่ะ
กลับไปเบิ่งอยู่หน้า 3D นะครับ
ค่ะ
ผมบ่อยากเว่าเรื่องรายได้เรื่องราคาเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมัน ที่เอาเงินมัดล่อกันหรือจังไงนะครับแต่ว่ากองแบบที่เห็นเมื่อกี้นี่
อ่า ค่ะ
ถ้ามีโตแล้ว
มีตัวแล้ว
พร้อมตัวพร้อมเอาไปเลี้ยงเองเขาขายกองละ
ค่ะ
1,500 ถึง 2,000 พี่น้องเอาไปลังหนึ่งก็ต้องเอาไปเลี้ยงเองเราไปแยกเองจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8ไปเรื่อยๆ
1,500 ค่ะ อ่า
แต่ว่าเขาเลี้ยงไปเพราะมีน้ำผึ้งเขาก็ค่อยเอาน้ำผึ้งไปขายเอาไปแปรรูปไปเห็นน้ำผึ้งแพงกว่าน้ำผึ้งหลวงหลายเท่าครับ
ค่ะ อ่า อ๋อแซ่บพร้อมแล้วว่ะ
เดี๋ยวแซ่บพร้อมมีคุ้มค่าทางโภชนาการสูงนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งเกสรที่เฮาว่านี่เป็นยาอายุวัฒนะสำหรับผู้ชาย
อ่าอุ้ย
บ่เชื่อผมไปเบิ่งงานวิชาการที่นักวิชาการเพิ่นวิจัยไว้ครับนะครับมันดีชันโรคนี่ดีอีหลีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นช่องทางหนึ่งอะเนาะผู้ใดสนใจ
เดี๋ยว เป็นช่องทางสร้างอาชีพเพราะว่าเขาบ่ได้ลงทุนอีหยังให้มันกินอีหยังธรรมชาติเอง
แมนค่ะ แมน ค่ะ
นะครับเฮาพักสักครู่หนึ่งหมอแพทย์
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพ้อกันกับอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ครับ
มาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมนะครับเฮาอยู่ในช่วงเดือนท่านว่ามกรามานี่ก็เป็นช่วงที่ฝุ่นPM
ค่ะ
2.5 สูง
หนาวพร้อม
หมอแพทย์ทั่วประเทศเลย
แม่น
อากาศหนาวแต่ว่า
ทั้งฝุ่นทั้งหนาว
ปัญหาหนึ่งสำหรับผู้ที่เซนซิทีฟหรือว่ามีอาหารแพ้ฝุ่นบางคนก็เลือดกำเดาไหล
แม่นค่ะ
เลือดดังไหลนี่แหละ
ก่อนอื่นอย่าเฝ้าตกใจหมอแพทย์จะบอกให้ใจเย็นๆก่อนเนาะส่วนมากเลือดกำเดาไหลก็คือเส้นเลือดฝอยน้อยๆอยู่ปลายแถวๆเนี่ยตรงกลางปลายมันแตกเนี่ยละ
ครับ มันออกมาจากหมองนี้เท่านั้นเอง
ตรงกลางไอเนี่ยแถวๆส่วนปลายเลยเนี่ยค่ะ
บ่แม่นออกมาจากหัวจากอย่างหน้าคนตกใจหมอแพทย์
แม่นว่าต้องตกใจพี่น้องค่อยๆแต่จริงๆมันก็มีคนที่เลือดออกหลายจนช็อกก็มีแหละให้สังเกตแต่ส่วนมากอ่ะบ่หลายรุนแรงบ่ต้องตกใจตั้งสติหมอแพทย์ที่บอกว่าไปดูแลตัวเองแบบนี้บางคนลูกเป็นพี่น้องเนาะอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
step ที่หนึ่งสมมติว่าลูกอะละหรือว่าเฮาเองเลือดกำเดาออกเนาะ
ครับ
ก้มโหนไปทางหน้าจักหน่อย
ก้มมาก้มข้างหน้าหน่อยนึง
ก้มนิดนึงเพราะว่าอย่างผมบอกค่ะเลือดมันจะได้ไม่ลงคอ คันเงยเลือดลงคอมันจะเกิดการคลื่นไส้สำลัก
หมายถึงว่าเลือดที่อยู่ในรูจมูกมันจะลงไปที่คอเพราะนั้นก็ต้องก้มหน้า
มันสิไหลลงคอ ก้มน้อยก้มแล้วบีบดังบีบดังคือบีบจมูกว่าได้เว้าแล้วได้ไหม <laughs> บีบจมูกอะนะเป็นอย่างคือบีบจมูกเพราะว่าก็ยังว่าหมอแพทย์บอกว่าเลือดมันมักจะออกมาแต่หนาๆน้ำมูนี่พอเฮาบีบมันก็จะได้บ่ออกแต่ว่าบีบโดนเด้อค่ะไอ้คนน่ะทนบ่ได้ตัว
ครับ
ใจเย็นๆ5 ถึง 10 นาที
5 ถึง 10 บีบ5 ถึง 10 นาที
บีบไปก่อน พี่น้องบีบไปก่อน
ครับ
หายใจทางไหนดี
ทางปาก
ทางปากแล้วเนาะค่ะก็หายใจทางปากไปก่อน
ครับ
<laughs> เนาะระวังนี่หรือว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาสามารถเอาน้ำแข็งประคบตรงกลางหน้าผากหรือสันจมูกด้วยได้อันนี้มันก็หยุดเลือดเทิงๆ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
แต่บีบเนี่ยหยุดเลือดตารางจริงๆนอกจากหยุดเลือดได้เนี่ยมันคล้ายๆกับว่ามันเพิ่มการแข็งตัวของเลือดได้นำ
ครับ ครับ
แต่บีบจังได้กะแล้วแล้วก็เลือดก็บ่หยุดและที่สำคัญนะพี่น้องขาถ้าเกิดว่าเลือดออกจนวิงสวอยก็คือเวียนหัว
อืม อืม อ่า
หน้ามืดแล้วคล้ายจะเป็นลมเนี่ยแปลว่าเสียเลือดมากหรือเปล่ากรุณาไปหาหมอเนาะค่ะอันนี้อันตรายแหละ
อืม อ่า
แต่ว่ายังไงหน่อยเฮาเบื้องต้นไปก่อนด้วยการบีบจมูกและมีสติบ่ต้อง ตกใจเกินไปเดี๋ยวมันจะปฐมพยาบาลบ่ได้
เอ๊ะไอ้สังเกตว่า
ค่ะ
เลือดกำเดาไหลเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดหน้าฮ้อนบ่หมอแพทย์หรือจังได
หนาวก็ได้เพราะว่าช่วงหน้าหนาว
หนาวก็บ่เกี่ยวกันบ่
เส้นเลือดมันอาจจะเปราะห้อนก็ขึ้นเพราะว่าความดันจะขึ้น
อ่า
หลังจากที่ช่วงเลือดกำเดาไหลแล้วนะคะอย่าแคะแกะเก่าหมอแพทย์ฝากมันกำลังเป็นลิ่มที่ดี
อ๋อ อ่า ให้เลือดแข็งตัวไปก่อนให้มันนั่นไปก่อน
แมนค่ะอย่าแคะ
อย่าแคะนะพี่น้องอย่าแคะเกล็ดเลือด
อย่าแกะอย่าเกา เพราะว่าเดี๋ยวลิ่ม ใช่เกล็ดเลือดมันจะหลุดเลือดสิออกใหม่
เดี๋ยวเลือดจะออกมาใหม่
จามแห้งกับอะไร
อย่าจามแหง
อย่าจามรุนแรง แล้วก็อย่าสีดัง อย่า อย่างเงี้ยสีดังสีจมูกอ่ะ ขยี้จมูกอ่ะนะ
อย่าไปขยี้จมูกอย่าไปขยี้จมูก
ใช่เดี๋ยวเลือดมันสิออกอีกเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
<laughs> ตกไทยตกล่าวไปหันละ
ก็ง่ายๆ อันนี้ก็เป็นคำก็เป็นวิธีการ
ค่ะ
ที่ว่าหมอแพทย์ก็สอนวิธีง่ายๆนะครับแต่ว่าบางคนโอ้เห็นเลือดย่าน
ค่ะ ตกใจ
ตกใจ
มันบ่ตรงยานเฮ็ดไปก่อน
ก็ขอ บ่ป่านนั่นบ่ป่านนั่นเนาะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าบ่เฮาคันเฮาบ่มีสติเฮาบ่บีบมันสิบ่
แต่ว่าอย่างหนึ่งทุกบ่องที่มีแผลมีเลือดย่ายเชื้อเข้าไปติดสำคัญมันบ่
หยุด ค่ะ แม่น
เดี๋ยวมันติ
เลือด
ล่ามเข้าไป
เชื่อเข้าไปในกระแสเลือด
เชื้อเข้าไปในร่างกายนะครับอันนี้ก็เป็นสาระ
ค่ะ
อยากให้หมอแพทย์แนะนำเรื่องอีหยังกะ
พิมพ์เข้ามา
ที่เขามาบอกนะครับ
แม่นค่ะ
เรื่องต่างๆร่วมทั้งที่เฮาบอกไปนะครับว่าพี่น้องฟังสาระแบบนี้แล้วฟังออกบอ
ค่ะ
นะครับฟังภาษาอีสานออกระดับใด
ค่ะ
นะครับหมายถึงว่าทั้งรายการนะครับเพราะผมกับหมอแพทย์บอกภาษาอีสานกัน
ค่ะ
พยายามสิเว้าซ่าๆแล้วครับพี่น้องบอกว่าพี่น้องคงที่ฟังออก
ค่ะ
ถ้าฟังบ่ออกหรือจังใดเนี่ย
บอกมา
ก็บอกเขามาใน
แม่นค่ะ
เป็น คอมเมนต์ในทางเพจเฮานะครับ
เพจคอมเมนต์ทั้งเพจทั้ง YouTube TikTok ได้เบิด
ผมสิพยายามแปลที่หมอแพทย์หรือว่าผมก็อาจจะมองใดที่ผมบอกเองมันเว้าแล้วอาจจะบ่เข้าใจเฮาสิเว้าพูดภาษากลางให้พี่น้องเข้าใจ
ค่ะ ได้
มีงาน
ค่ะ
หนึ่งที่ส่วนพี่น้องไปเที่ยว
ค่ะ
ยอมรับเลยครับว่าตุ้มโฮมเท่ามานี่มีงานแปลกๆที่เขาไม่เคยได้ยินนะครับมือนี้สิส่วนไปงานที่ชื่อว่าเทศกาล
<laughs> แม่น
โซ่ลำลึก ครั้งที่44โซ่นี่คือเป็นสระโอสอเสือไม่โท
โซ่ มันแปลว่าอะไร
คือเป็นงานของไทโซ่
อ๋อไทโซ่
เป็นชนเผ่าหนึ่ง
ค่ะ
อยู่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นจัดอยู่หน้าศูนย์วัฒนธรรมไทโซ่
ค่ะ
อยู่กุสุมานนะครับในงานกับมีพิธีบายศรีสู่ขวัญล่ำบวงสรวงพระอรัญอาสาและก็เบื้องการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของไทโซ่
ค่ะ
พี่น้องบ่ฮู้จักไทโซ่อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปงานนี้นะครับ
ค่ะ
ไทโซ่นี่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งของภาคอีสานเฮาครับผู้ใดมีโอกาสกลับไปเบิ่งนะครับเด้อ
อืม อ๋อน่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ดี
ครับ
นะมือนี่เนาะก่อนเฮาสิปิดรายการไปเฮาก็มีความน่ารักอีกแล้วค่ะจากคลิปจากทั้งบ้านเนาะมือนี่เป็นน้องค่ะเด็กหญิงพิชยาภาลาบวัดเศรษฐกุลไปเบิ่งความน่ารักว่าสิห้องม่วนปานใดค่ะ
ครับ ครับ น้อง
มาโซเฮมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
บอกแล้ว
มาโซเลมาล้อม
นี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนแน่นอน
โอ้เชียร์ลีดเดอร์
บอกแล้วว่ามันยากขึ้นทุกวัน
<laughs> ยากขึ้นทุกวัน
แต่ละคนมากกับโอลีลาแต่นี่เฮ็ดสดๆร้อนๆงานตอนมืดตรุษจีนนี่
ตุ๊จีน <laughs> โอ้น่ารักน่ารักนะคะ
น้องก็สิได้เสื้อเวอร์ชันใหม่นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันเก่า
ค่ะ
ตอนเวอร์ชันใหม่มันจะมีหน้าเขาอยู่ตรงนี้มีรูปเกวียนมีอย่าง
แล้วก็มีรูปควายมีหญ้ามีหญ้า
นะครับถ้าอยู่บ้านเฮาสิส่งเฮาสิเบิ่งตามรูปลักษณ์รูปร่างของน้องว่าสิควรสิเบอร์หยังเบอร์ S เบอร์
ค่ะ
M เบอร์ L เฮาสิส่งให้ตามนั้น
ค่ะ
นะครับ
กะมวนซืนกันไป
ครับมื้อนี้เบิดเวลานะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเบิ่งรายการตุ้มโฮมทุกมื้อจันทร์ถึงศุกร์นะครับพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปตีละไปละตุ้มโฮมตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน